คลิปนี้ผมก็จะมาทำการเก็บรายละเอียดชุดระบบโซล่าเซลล์ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ หลังจากผมได้ต่อใช้งานนะครับแบบชั่วคราวไว้นะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็สายระโยงระยางเลยนะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาไล่เก็บรายละเอียดนะครับ เก็บสายไฟร้อยท่อนะครับให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็จะมาแบ่งปันนะครับวิธีการต่อใช้งานนะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับมือใหม่เหมือนผมนะครับที่มาใช้ระบบโซล่าเซลล์นะครับถึงไม่ใช่ช่างเราก็สามารถทำด้วยตัวเองได้นะครับนี่นะครับก็เป็นชุดนะครับควบคุมนะครับหรือว่าตัวนี้จะเป็นชุดชาร์จนะครับ MPPT นะครับของ Apple Green นะครับเพื่อนๆตัวนี้ 30 แอมป์นะครับที่ผมติดตั้งมาแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ทำการต่อสายไว้หมดแล้วนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาถอดแล้วก็ร้อยท่อร้อยสายไฟนะครับให้มันเป็นระเบียบนะครับเพราะว่าตอนนี้ลูกสาวตัวเล็กก็ คลานได้แล้วนะครับก็จะมาดึงสายไฟนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บนะครับโดยการร้อยท่อนะครับผมซื้อท่อมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวมาไล่เก็บนะครับทีละจุดแล้วก็จะมาดูวิธีการต่อนะครับว่าผมต่อแบบไหนนะครับเพื่อนๆจุดแรกนะผมจะเก็บสายไฟตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆสายไฟที่มาจากแผงนะครับเข้าตัว charger นะครับก็ใช้ตัวกริปนี่นะครับตีไว้นะครับให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็วัดนะครับเพื่อจะใส่ราง 37 ครึ่ง ลอกกาวนะครับด้านหลังรางออกแล้วก็ติดเลย ปาดหัวราง 45 เพื่อรับ 45 ตรงนี้ ก็มาชนกันนะครับ 45 ลอกกาวออกด้านหลัง จากนั้นก็ไล่ปิดฝาครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็ตรงนี้นะครับแล้วก็สายดินนะครับก็เก็บเข้ารางเรียบร้อยนะครับต่อไปก็มาไล่สายที่ใช้งานกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะร้อยท่อนะครับตรงนี้อันนี้คือสายที่ต่อไปใช้งานนะครับต่อไปยังปลั๊ก DC ตรงที่ผมทำนะครับแล้วก็จะมีสายปั๊มน้ำนะครับตรงนี้แล้วก็จะเหลือเก็บแบตเตอรี่ที่หลังนะครับเดี๋ยวมาเก็บสายตรงนี้ก่อนนะครับครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาติดตั้งก้ามปูนะครับเพื่อจะเดินท่อไปหาตัวปลั๊ก DC ที่ผมทำไว้นะครับโอเคครับเดี๋ยวติดตั้งก้ามปูครับ นะครับจากนั้นผมก็จะทำการร้อยสายไฟเข้าไปนะครับ ร้อยไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึงแผงควบคุม ท่อมาแล้วนะครับก็มาจ้ำนะครับตรงที่จ้ำตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้นะครับสายไฟสายแข็งนะครับผมเอามาจำตรงนี้เพื่อจะต่อใช้ไฟยังอุปกรณ์อื่นๆนะครับเป็นสะพานไฟนะครับข้ามมาเพื่อจะให้ตัวแยกสายตัวนี้นะครับเอาไว้จำใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำนะครับเหลือไว้อีกอันหนึ่งนะครับเพื่อจะใช้ตัวนี้นะครับตัวลดแรงดันเพื่อไปใช้กับกล้องวงจรปิด ครับตอนนี้ท่อเดินไปยังตัวปลั๊ก DC ที่ใช้งานก็เรียบร้อยนะครับมาไล่สายตรงนี้นะครับเก็บเข้ากับตัวแยกสายหรือว่า terminal เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็ตรงนี้ก็เดินใหม่นะครับเข้าตัว ลดแรงดันปรับแรงดันนะครับเพื่อจะไปใช้กับกล้องนะครับต่อไปเดี๋ยวจะมาเก็บสายแบตเตอรี่นะครับผมแล้วก็จะเก็บด้านบนนะครับแล้วจะมาไล่วงจรให้เพื่อนๆดูนะครับว่าต่ออย่างไรนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับสายแบตเตอรี่ผมจะใช้รางขนาด2เซนนะครับเพื่อนๆความกว้าง2เซนนะครับ2รางนะครับเพื่อจะเดินรางละเส้นเลยนะครับบวกลบนะครับเพราะว่ามันเส้นใหญ่นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวมาติดตั้งรางกันก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็จัดระเบียบสายนะครับเดินท่อร้อยสายเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะประมาณนี้นะครับมาดูใกล้ๆกันนะครับนี่ อันนี้ก็จัดระเบียบสายใหม่นะครับเพื่อนๆอันก็ใส่รางสายไฟมานะครับอันนี้สายดินนะครับก็ใส่รางสายไฟลงไปนะครับสายแบตเตอรี่ผมก็ใส่รางนะครับแล้วก็สายไฟนะครับที่นำไปใช้งานนะครับก็ร้อยท่อนะครับไปยังปลั๊ก DC นะครับที่ทำไว้นะครับเพื่อนๆตรงนี้โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการต่อสายนะครับต่างๆกันนะครับเพื่อนๆก็เริ่มจากการที่เราติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปนะครับเพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมครับอันนี้ตัว MPPT หรือว่าตัว charger นะครับตัวนี้จะเป็นแบบ MPPT นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีเบรกเกอร์นะครับด้านบนนะครับตรงนี้จะเป็น เขาเรียกว่าตัวกันฟ้าผ่านะครับเพื่อนๆก็ต่อสายไว้นะครับอันนี้นะครับเอาเบรกเกอร์เอาลงก่อนนะครับเบรกเกอร์ยังไม่ได้เปิด on นะครับผมอันนี้คือสายบวกจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็เข้าตรงขั้วบวกนะครับก็จะมีบวกอยู่นะครับตรงกันฟ้าผ่านะครับอันนี้ก็ลบนะครับจากนั้นนะครับก็ลงมาตรงนี้นะครับสายดินหรือว่าสาย ground นะครับก็ต่อลงไปใส่แท่ง ground ด้านล่างนะครับที่เราตอกไว้นะครับเพื่อนๆแล้วจากนั้นนะครับก็ผมจะจ้ำนะครับสายขั้วบวกนะครับมาเข้ากับเบรกเกอร์ตรงขั้วบวกนะครับ เบรกเกอร์ขั้วบวกนะครับตรงนี้นะครับขั้วลบก็เอาเข้าขั้วลบนะครับ อันนี้จากเบรกเกอร์ลงมานะครับเพื่อนๆมาดูนะครับเบรกเกอร์ลงมาเข้าตัว MPPT นะครับเขาจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ใต้นะครับตรงนี้ว่าเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อนๆเราก็ต่อเข้าไปเลยนะครับบวกลบนะครับตามสัญลักษณ์ของเขานะครับจากนั้นนะครับก็มาดูอีกเส้นหนึ่งนะครับอีกคู่หนึ่งบวกลบนะครับเป็นแบตเตอรี่นะครับก็ต่อมานะครับต่อเข้ามาต่อมาต่อมาใส่เบรกเกอร์นะครับใส่เบรกเกอร์อีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อจะเอาไว้ตัดนะครับอันนี้เป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็เข้าขั้วบวกขั้วลบได้เลยนะครับเข้าขั้วบวกขั้วลบของแบตเตอรี่ได้เลยอันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับลิเธียม24โวลต์นะครับ100แอมป์นะครับอันนี้แบตเตอรี่นะครับผมก็ต่อเข้าไปนะครับผมยังไม่ได้เปิดเบรกเกอร์ขึ้นนะครับแล้วนะครับเบรกเกอร์อีกอันนึงเอาไว้ทำอะไรอันนี้คือเบรกเกอร์ที่นำไปใช้งานนะครับก็จ้ำสายนะครับบวกจากแบตเตอรี่แล้วก็ลบจากแบตเตอรี่มาเข้าเบรกเกอร์อีก1ตัวนะครับตรงนี้ก็ขั้วบวกขั้วลบนะครับหลักการ ไม่ยากนะครับก็จำไว้บวกลบนะครับ อันนี้ก็บวกลบนะครับ จากนั้นผมจะต่อตัวโมดูลนะครับต่ำตัดไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะเอาไว้ตัดไฟเวลาแบตเตอรี่ต่ำนะครับ เราจะได้ไม่ใช้แบตเตอรี่ต่ำเกินนะครับ ผมตั้งไว้ตอนนี้ 24 โวลต์นะครับ ถ้าเกิดใช้ถึง 24 โวลต์แล้วจะตัดนะครับ อันนี้ก็บวกลบนะครับ มีสัญลักษณ์บอกหมดนะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับ เราก็ต่อตามนะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่จะต่อเข้ากับรีเลย์นะครับ เพื่อเอาไว้ตัดไฟนะครับ สั่งงานให้รีเลย์ตัดนะครับ ตัวนี้ก็รีเลย์ผมตัดขั้วบวกนะครับเพื่อนๆตัดขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับนี่อันนี้เอามาบวกจากแบตนะครับ ตัดออกนะครับ ตัดวงจรขั้วบวกนะครับ แล้วก็ขั้วลบก็ต่อเข้ามาตรงนี้นะครับ ตัวแยกนะครับ เพื่อจะต่อเอาไว้แยกสายไฟนะครับ ไปใช้ต่างๆนะครับ อันนี้ผมก็จะจำแบบนี้ จำไว้จำไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟไปปลั๊ก DC ที่ผมใช้นะครับ ก็บวกลบนะครับ เข้ากันนะครับ บวกลบเข้ากัน อันนี้เป็นปั๊มน้ำก็บวกลบนะครับเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้เป็นตัวโมดูลลดแรงดันนะครับ ปรับแรงดันนะครับ เพื่อใช้กับกล้องวงจรปิดนะครับ ก็ต่อบวกลบเหมือนกันนะครับ ด้านออกก็บวกลบนะครับเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการต่อนะครับ ให้เพื่อนๆอย่าเพิ่งเปิดเบรกเกอร์แบตเตอรี่แล้วก็แผงนะครับอย่าเพิ่งเปิดนะครับ ต่อเรียบร้อยแล้วค่อยเปิดนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าต้องเปิดตรงไหนก่อนนะครับ ก่อนที่จะดูว่าต้องเปิดตรงไหนก่อนเดี๋ยวผมจะพาไปดูแผงนะว่าผมต่อแบบไหนนะครับนี่นะครับเพื่อนๆแผงโซลาร์เซลล์ของผมก็ใช้เป็นตัว 330 วัตต์นะครับ ตอนนี้มีอยู่ 2 แผงนะครับ อนาคตก็จะเพิ่มอีกนะครับ แผงนึง ตอนนี้ผมต่อแบบอนุกรมกันอยู่นะครับ ก็คือลบเข้าบวกบวกเข้าลบนั่นแหละครับเพื่อนๆต่อแบบอนุกรมนะครับผมก็จะเอาสายขั้วบวกของแผงนี้นะครับ มาเข้าขั้วลบกับแผงนี้เสร็จแล้วก็จะเหลือสายบวกลบนะครับของแต่ละแผงนะครับ เราก็จะเอามาเสียบเข้ากับตัวนี้นะครับ ตัวต่อตัว MC4 ตัวนี้เพื่อต่อไปยังตัวเบรกเกอร์ที่อยู่บนบ้านนะครับ สีแดงบวกสีดำลบแค่นั้นนะครับเพื่อนๆต่อง่ายๆนี่คือการต่อแบบอนุกรมนะครับ เดี๋ยวไปดูที่แผงควบคุมกันนะครับเพื่อนๆสำหรับการเปิดใช้งานนะครับเพื่อนๆอันดับแรกที่จะต้องเปิดนะครับ ก็คือการเปิดแบตเตอรี่นะครับเบรกเกอร์แบตเตอรี่เปิดเพื่อให้ตัว charger หรือตัว MPP Charger ตัวนี้นะครับได้รู้นะครับได้ประมวลผลนะครับรู้ว่าเราใช้ระบบอะไรอยู่นะครับ 24 โวลต์ 12 โวลต์ หรือ 48 โวลต์นะครับเปิดแบตเตอรี่ขึ้นก่อนนะครับ เปิดปุ๊บนะครับ ตัวนี้นะครับตัว charger ก็กำลังประมวลผลนะครับ ติดขึ้นมาแล้วหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆ 24 โวลต์นะครับ 26 โวลต์นะครับตอนนี้แบตมีอยู่ 26 โวลต์แล้วนะครับผม อันนี้นะครับเพื่อเขาก็จะประมวลผลแล้วนะครับว่าคือเราใช้ระบบ 24 โวลต์นะครับ จากนั้นให้ทำการเปิดแผงนะครับ เบรกเกอร์แผง เปิด นะครับ เปิดสักพักหนึ่งนะครับเขาก็จะขึ้นสถานะตรงนี้นะครับ รอนะไฟมาแล้ว อันนี้ผมต่ออนุกรมนะครับ อันนี้แผง 2 แผงนะครับ อนุกรมกันนะครับ แผงประมาณ 36 โวลต์นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผลิตไฟฟ้าได้ 401 วัตต์นะครับ เพื่อนๆ ตัว MPPT นะครับก็จะ boost กระแสได้นะครับ เพราะว่าแผง ตัวนี้กระแสประมาณแผงละ 9 แอมป์นะครับ ทีนี้เราต่ออนุกรมกันนะครับ แอมป์มันก็จะไม่เพิ่มนะครับ แต่ว่าตัว charger MPPT ตัวนี้เขาจะ boost กระแสขึ้นมาเป็น 14 แอมป์แล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ชาร์จลงแบตอยู่ที่ 27 โวลต์นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ run ระบบอยู่นะครับรกนิดนึงนะครับเพื่อนๆยังไม่ได้เก็บนะครับ ลูกสาวนอนอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บของเข้าที่ เรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับครับก็เรียบร้อยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นแนวทางแล้วก็แรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ไม่ได้เป็นช่างเหมือนกับผมนะครับได้ลงมือทำแล้วก็ซ่อมอะไรด้วยตัวเองนะครับผมถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นช่างนะครับหากเราสนใจที่จะเรียนรู้นะครับเราก็สามารถลงมือทำด้วยตัวเองได้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ